นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หัวใจซาตาน ตอนที่สามสิบ ไม่มีการไปฮันนีมูนกันจริงๆหรอก แต่ปกรณ์ใช้เวลาช่วงที่เขาหยุดพาภรรยาและลูกไปเที่ยว ส่วนคุณัญญาใช้ชีวิตอยู่กับซาตานจอมหื่น ที่เขาทำงานในห้องพักของเธอ และควบขับเธอทุกครั้งที่เขามีความต้องการ กินอิ่มนอนหลับออกกำลังกาย ป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่รอบตัวของเธอ ราวกับจะเฝ้าเธอไว้เพราะกลัวเธอจะหายไป พอครบอาทิตย์ปกรณ์ก็กลับมาพร้อมกับความสุขและใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ของฝากถูกแจกจ่ายด้วยมือของเธอ ราวกับว่าทั้งคู่ได้ไปเที่ยวกับเขา แต่ก็ไม่มีใครสงสัยอะไร สัปดาห์ต่อมา กิ่งแก้วต้องไปให้คีโมอีกครั้ง รถของที่บ้านขับพาเจ้านายสาวออกไปโดยมีพยาบาลคนเดิม คอยมาดูแลอาการอย่างใกล้ชิด คุณัญญาทอดสายตามองคนป่วยที่ดูผอมโซ ท่านยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ดูซีดเซียวลงมาก แต่เธอก็ยังคงยิ้มให้อย่างให้กำลังใจ จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันนั้น คุณกวาง คุณกวางขา คุณกิ่งแก้ว หวันมาเรียกเธอด้วยอาการแตกตื่น ทำให้คุณัญญาค่อนข้างตกใจ มีอะไรหรอคะน้าหวัน คุณแม่เป็นอะไร เธอรีบผละจากหนังสือเล่มโปรด มองใบหน้าของแม่บ้านที่กำลังทำสีหน้าไม่สู้ดี ที่รีบเร่งเข้ามาหาเธอ คุณกิ่งแก้วนะสิคะ ท่านเกิดอาการช็อก อาการของท่านไม่ค่อยดีเลย คุณกวางขา คุณพยาบาลโทรมา บอกว่าคุณกิ่งแก้วเรียกหาแต่คุณนะคะ หวันรีบบอกอย่างละล่ำละลัก คุณัญญาเองก็ตกใจและร้อนรนพอกัน เธอเตรียมจะเรียกหาคนขับรถก็นึกขึ้นได้ว่าคนขับรถไปกับคุณกิ่งแก้วเสียแล้ว พอจะมองหาวิษณุ เขาเองก็ออกไปจ่ายตลาดเมื่อสักครู่นี้เองเช่นกัน กวางจะเรียกแท็กซี่ หวันสะดุดใจ แต่เรายังมีรถอีกคัน คุณกวางขับรถได้ใช่ไหมคะ หญิงสาวพยักหน้า ใช่ เธอขับรถเป็น แต่เพราะรถของเธอที่ใช้อยู่ประจำจอดอยู่ที่คอนโดมิเนียม และตลอดมาเธอก็มีคนคอยรับส่ง จึงไม่ค่อยได้ขับไปไหนนอกจากจะใช้ไปซื้อของด้วยตัวของเธอเอง งั้นก็ไปเอากุญแจมาเลยจ้ะ กวางจะไปเอากระเป๋า หวันรีบทำตามทันทีขณะที่เธอรีบวิ่งไปหยิบกระเป๋าถือที่เธอมักพกพาไปไหนมาไหนด้วยเสมอ แล้วตรงออกไปที่รถเบนซ์สีเทาคันนั้นอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง เมื่อกดปลดล็อกแล้วตั้งระบบ จี พี เอส ปักหมุดไปยังโรงพยาบาลที่กิ่งแก้วเข้าไปทำการรักษา ก่อนจะโทรหาปกรณ์แต่เขาไม่รับสาย แล้วคิดออกว่าเขาติดประชุมช่วงบ่าย แต่เธอไม่สนใจเมื่อพยายามฝากฝ่ารถติดออกไปยังจุดมุ่งหมาย โรงพยาบาลเอกชนอยู่นอกเมือง เธอต้องฝ่ารถติดออกไป จิตใจค่อนข้างร้อนรน เธอเหลือบมองโทรศัพท์มือถือที่จู่ๆมันก็มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณมือถือซะอย่างนั้น และเมื่อรถเริ่มรวนมีอาการผิดปกติ คุณัญญาจึงพอจะเดาออกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ เธอพยายามประคองรถทว่ารอบข้างทำไมดูเปลี่ยวและเงียบเหงา มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งประกบมาทางด้านข้างรถของเธอ เป็นผู้ชายสองคนสวมหมวก สวมหมวกนิรภัยเต็มใบ คราแรก หญิงสาวอยากจะขอความช่วยเหลือกับคนทั้งคู่แต่เพราะสายตากลมโตของเธอเหลือบเห็นวัตถุสีดำจากมือของคนซ้อน มันกำลังเล็งตรงมาที่เธอ และด้วยความตื่นตระหนกตกใจ เธอจึงรีบเร่งความเร็วของรถเพื่อหนีความตื่นเต้น ความตื่นเต้นทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และความหวาดกลัว แถวนี้เป็นสถานที่เปลี่ยวเหลือเกิน เป็นเส้นทางออกนอกเมือง ทำให้มีรถผ่านมาน้อยคันแม้จะเป็นช่วงเวลาใกล้เลิกงาน มีเสียงปุเบาๆ เธอกรีดร้องและไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไร แต่รถของเธอก็เริ่มทรงตัวไม่อยู่ มันควบคุมไม่ได้ กรี๊ด เสียงร้องของเธอมาพร้อมกับใบหน้าอันซีดเซียวที่มาพร้อมความตื่นตระหนก เพราะข้างหน้าที่เธอเห็นนั้นมันคือแม่น้ำเจ้าพระยา และเส้นทางนี้เป็นทางที่กำลังมีการทำทาง แม้จะมีกรวยตั้งและป้ายเตือนให้ระมัดระวัง แต่เพราะคุณัญญาไม่สามารถควบคุมรถของเธอได้ มันจึงพุ่งตกลงไปในน้ำทันที มีคนงานอยู่แถวนั้นหลายคนได้ยินเสียงเหมือนเสียงเบรก ล้อ ล้อครูดถนนก่อนจะได้ยินเสียงตูมคล้ายมีอุบัติเหตุ พอรีบวิ่งมาดูอย่างแตกตื่น คนงานเหล่านั้นต่างตกอกตกใจ รถคันหรูกำลังจมน้ำ มีรอยเบรกยาวบนถนน รอยครูดและร่องรอยรถที่ชนกับต้นไม้ใบหญ้า ต้นหญ้ารกๆที่อยู่ข้างทาง จนมันราบเป็นหน้ากลอง มีเสียงตะโกนโหวกเวกให้มาช่วยกันดู มีการเรียกรถมูลนิธิ มีคนกระโดดลงไปช่วย แต่เพราะรถคันใหญ่ขณะจมลงอย่างรวดเร็วนั้น ทำให้พลเมืองดีถูกแรงดูดจากน้ำจนสำลัก ต้องรีบตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำ ทำอะไรไม่ได้มาก และรถคันหรูก็จมรถ จมลงในน้ำอย่างรวดเร็ว คุณัญญาจุกเพราะแรงอัดจากถุงลมนิรภัย ทำให้เธอหมดสติทันที น้ำจากแม่น้ำหลากสายใหญ่ทะลักเข้ามาในรถยนต์คันหรู ทำให้คุณัญญาเริ่มจมลงในน้ำทันที ไม่มีทางที่เธอจะตื่นขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอดได้ ทั้งที่เธอแข็งแรงจากการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ เธอว่ายน้ำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง มือเรียวลอยระด้อง เพราะไม่มีสติสัมปชัญญะ เข็มขัดนิรภัยที่รัดรอบตัวเธอก็แน่นหนา จนร่างบอบบางไม่อาจหลุดออกจากที่นั่งของคนขับ ข้อมือของเธอลอยเคว้งคว้างไปมา กระทั่งสร้อยข้อมือมรกตลอยคว้าง มันอยู่ติดกับข้อมือกลมกลึงทว่ายังมีแสงเรืองๆอยู่ตรงจี้รูปหัวใจนั้น มันเป็นสีแดงมัวๆ กระพริบติดติดกันหลายครั้งจนกระทั่งสีแดงนั้นค่อยๆสลัวไป เหมือนใบหน้างดงามที่ซีดเซียว และกำลังจมลงในน้ำสีขุ่นๆอย่างช้าๆ อย่างไม่มีทางที่หญิงสาวจะช่วยตัวเองได้ หรือแม้แต่ใครที่อยู่แถวนั้นจะช่วยทัน สองสาม ชั่วโมงต่อมา ข่าวช่องดังหลายช่องประโคมข่าวต้นชั่วโมง ข่าวนั้นไม่ได้โดดเด่นอะไร มีแค่ข่าวว่ามีรถเบนซ์ทะเบียนนี้ตกลงไปในน้ำเจ้าพระยา ทราบชื่อผู้ขับเป็นหญิงสาววัย สิบห้า ปี ชื่อนางสาวคุณัญญาและนามสกุล มีใบหน้าของหญิงสาวเคราะห์ร้ายตามรูปในบัตรประชาชน และภาพของเธอที่ถูกเบลอเอาไว้หลังจากหน่วยกู้ภัย ช่วยกันนำร่างที่ไร้วิญญาณออกมาจากรถเบนซ์คันหรู ที่ยังจมอยู่ในแม่น้ำ และมันทำให้คนที่รอดูข่าวถึงกับมีรอยยิ้ม ที่สาสมใจหลังจากที่รอคอย ให้เวลานี้มาถึงอย่างเนิ่นนาน จบแล้วนะคะ หัวใจซาตานตอนที่ สามสิบ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ต้องขออภัยกับเสียงแหบๆนะ ตาไม่มีเวลา เอ่อ วอร์มเสียงเนาะ ต้องบอกว่าใกล้จบแล้วนะ น่าจะ น่าจะ สามสิบสอง หรือ สามสิบสาม ตอนนะคะ แต่ต้องลองเขียนดูก่อนเนาะ อ่า ตา ตา เอ่อ เขาเรียกอะไร พล็อตเรื่องไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเขียนออกไปแล้วจะได้กี่ตอน ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ มีเวลาแค่ไหนก็เขียนแค่นั้นเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตายังฝากเรื่องเดิมเนาะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ